ต้องไปทำงานดีกว่า น้ำฝน เอ๊ะ ใครเรียกฉันนะ แม่ฝนว่าถ้ามีใครเรียกแต่ว่าอยู่คนเดียว ห้ามหันไปเด็ดขาด ไม่หันไปดีกว่า
น้าได้ยกมือไหว้มันอยู่ เลาอยู่บัดนี้เลาเลยถามว่าแม่นผู้ใด
ไปดีกว่า
เจ้าจำ แม่นแม่น ถามว่าอาเจ้าจำข้อยได้บ่ เป็นหยังสิจำบ่ได้ล่ะ เว้าเบิดโธ่ ยังจำหลานได้อยู่นี่ซั้นน่ะ เออ
ไปทำงานดีกว่า
ยังได้ยกมือไหว้เลา ไปไสบ่ได้แล้วล่ะอานั่นพะนะ เพิ่นว่าบ่ไปไกลไกลบ่ได้ อีหัวต่อมันเอา อั่น ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาแล้วมานั่งห่อข้าวต้มกับวงกับน้าพอดี ก็เลยได้เห็นเลานั่นล่ะ
ไปดีกว่า ลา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  อ้าวนักเรียนทะเลาะอะไรกันล่ะ พี่ครูมาครูน้ำฝนมา อะไรกันล่ะ ทะเลาะอะไรกันอีก อ๋อเปล่าค่ะครู เขาทะเลาะเรื่องดินสอกันค่ะ
มึงบ่บอกมันแหน่ มึงคันมึงอยากได้บุญ
ฮะ
คันมึงอยากได้บุญมึงเรียนพุทธศาสนาคือตูนั่นล่ะ
ทะเลาะกันทำไม แค่เรื่องดินสอนะ งั้นไปเคลียร์กับครูที่ห้องพักครู ละ
เว้าให้มันหัวอีก
กัน ทำไมพวกเธอ ถึงทะเลาะกัน ก็หนูอะเล่นดินสออยู่ดีๆใช่ป่ะครู ก็หนูเล่นดินสอ
คันมันบ่เหนียวปากบ่แลงเขาก็บ่เว้าดอก
หนูเขียน
อันแนวหมู่นี้
ดิน หนูเขียนหนังสืออยู่ค่ะครู แล้วไงต่อ
อืม นั่นล่ะ
แล้วก็พอทีนี้ใช่ป่ะครู แล้วพอทีนี้ใช่ไหมคะครู
เออ
แล้วเขาก็มาดึงดินสอออกจากมือหนูค่ะ
เออ
แล้วทำไมถึงดึงออก หนูก็ไม่รู้ค่ะ เขาเหมือนแกล้งหนูค่ะ แล้วพอหนูตีที่ไหล่เขาเบาๆเขาก็บอกว่า
อืม ฟัง
โอ๊ยเจ็บ แล้วเขาก็เอาดินสอมาที่มือหนูค่ะ ฮะ น้ำฝน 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 อ้าย เชื่อครูปล่อยเรื่องนี้ไปกันเลย ใครเรียกฉันเนี่ย เฮ้ย ไปเลยค่ะ นักเรียนไปเลยเดี๋ยวครูไปสอนเฮ้ยฉันเริ่มแปลกๆแล้วนะ มีใครมาเรียกฉันอะ น้ำฝน
ฟังอยู่
เสียงเหมือนไอรินเลยอะไอริน ไอริน ไอริน อ้าว ไอรินอยู่ข้างบนแล้วใครเรียกฉันล่ะ ไม่มีนะแก
เออ
อุ้ยฉันขอไปอยู่ด้วยได้ป่ะแก ได้สิ ฉันอยู่ห้อง
อยู่ใน LINE เห็นแล้ว
เนี้ย
เห็นแล้ว
เฮ้ย ห้องพักครูเหรอ เอ้า ห้องพระครู ฉันแกอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยดี เป็นไรอะแกครูตอนนั้นฉันได้ยินเสียงคนเรียกฉันว่าน้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนนะแก อาจจะ แกอาจจะหูฝาดไปก็ได้
อืม
ฉันขอไม่บอกเรื่องนี้กับแก จะได้นะ ไป
บ่ มื้ออื่นพัก มื้อฮื้อไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเรียน
ไปมื้อฮื้อวันที่13
เรื่อง
14 ก็
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
เข้าตลาดแล้ว 14ตอนเช้าเข้าตลาดไปบ้านพี่เบอร์แล้ว
รู้ไหมสัตว์อะไรทำให้ มี
ยัง
น้ำเยอะที่สุด
จักว่าสิขึ้นหลายปานใด จักว่าสิขึ้นหลายปานใดยังบ่ลด
มีน้ำ ทะเลเยอะ
รถเรือรถเรือไปเอาจ้างเรือเขาไปส่ง
ที่ สุด ใครตอบได้ครูจะให้ขนม1ชิ้นเลยตอนพักเที่ยงมาเอาที่ครู หนูตอบได้ค่ะครูหนูตอบได้ค่ะหนูตอบได้ค่ะครู หนูตอบได้
อืมสิไปเกี่ยว
ค่ะครู หนูตอบได้
ข้าวแฮ่งดีใจฮึบๆอยู่
อยู่ค่ะหนูตอบได้ค่ะ เอาคนหน้าสุด เย
เอ้ อ แม่น
มา เลิกเรียนแล้วแกกลับกันเถอะ โอเค
มันเด็ก
ไปแก โอเคไป เฮ้ยแกวันนี้แกจะแวะไหนปะ แวะสิฉันว่าฉันจะไปร้านหมูกระทะแกแต่ว่าไม่รู้ว่าร้านหมูกระทะมันอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีร้านหมูกระทะนะมีแต่ร้านนั้นอ่ะ ไปปะล่ะไปปะล่ะ ก็อาจจะยังนะอาจจะยังนะ อาจจะยังน้ำฟ้า ฮะใครชื่อน้ำฟ้า
อืม
ฉันไม่ได้ยินเลยเลยนะแก น้ำฝน น้ำฝนเอ้ยแก ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยแกเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยวันนี้ฉันขอนอนโรงแรมได้ปะ แก ไม่ได้ไม่ได้แก โอ๊ยฉันไม่นอนก็ได้ กลับบ้านค่ะหนึ่งที่
กันหนาวเก็บไปให้ก็ใส่หนาๆเอา
แกไปแก จ่ายตังค์แล้วนะคะ ค่ะ
สองยาย เออ
ไปแกไป
เก็บให้หนูสี่ตัวห้าตัวนี่มันน้อยแหมน่ะ พอดีกับอิหยังอิหยังขาย อิหยังก็บ่รู้
ไปแกไป
แต่ว่าหนูให้เลาใส่ตัวเดียว เพราะว่าเลาบ่ซัก หนูก็เลยเก็บทิ้ง สมน้ำหน้า บ่ซักเนาะน้าต๋อย หนูเสียดายเสื้อแหม
อืม
ใส่
โอ้ว่าแต่แก
บ่แม่นใส่แล้วมันซักแหม หนูก็เลยเก็บ
ฉันว่าบ้านแก
มันตู้เตียงน่ะ
ก็ดีนะ
ที่หนูวางไว้เตียง
ขอบคุณนะ แต่ว่าไม่ต้อง
หนูบ่ได้บอกเดะ
ไอ้
ว่าหนูเอา
ไม่ต้องชมฉันขนาดนั้นก็ได้
หนูบ่ได้บอก หนูบ่ได้บอกเลาเดะว่าหนูให้เลาแต่ว่าหนูบอกเลาว่า
เอา แกมันน่ารักดีเพื่อนฉันนะ จะไม่ให้ชมได้ไง
เสื้อที่เจ้าเอาให้นั่น
แล้วแกไม่อยากให้ฉันชม
เลา แต่ว่าหนูนี่บ่ได้บอกเลาว่าเสื้อผ้าอยู่นี่ให้เด้อ
ก็ได้นะไม่เป็นไร
หนูวางไว้ใส่น่ะต๋อย แต่หนูวางไว้
ไปแก
แล้วว่า เอาให้แม่นบ่ เลาก็ใส่ไปตัวหนึ่ง แต่ว่าหนูสังเกตแล้วบ่ซัก3มื้อแล้ว เพราะว่าเสื้อผ้าที่เลาใส่แขนสั้นแขนยาวขาสั้นขายาวนี่เลาก็บ่ซัก เพราะว่าหนูบอกแล้วว่าบ่ซักเสื้อผ้าให้เด้อ เพราะว่าซักแล้วมันคันมือคันหยัง
นี่แกจะนอนข้างบนข้างล่างอ่ะ
นางก็บ่ซักแหมน้าต๋อยมันบอกอยู่ก็แล้วบอกให้ก็แล้ว
นอนไหนก็ได้แกงั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ
สิไปลงไส
เออแก
หั้นบ่ลงนาเราไปหั้น
ฉันขอกินข้าวได้ปะ ได้สิ
บ่ลงนาบักช้างไปหั้น บักช้าง
แก
เออ
หาอะไรกินกันเถอะในตู้เย็นฉันนะ
อืม
เออโอ
ก็นั่นล่ะ ก็ยังเว้ากับยายนีอยู่สมน้ำหน้ามัน
เค รู้กัน
ยายนีว่าให้มันกรอบเบิดทุ่งโลดพะนะ ยายนีว่า <laughs> คือกรรม คือกรรม <laughs> กรรมของมันน่ะกรรม
นี่ฉันกินนี้ดีกว่า
<laughs> กรรมทำงาน
ไปละ แกไป
แม่น
เปิดไฟหน้าบ้านด้วย ไปแก อาบน้ำแล้วใช่ปะ อาบแล้วจ้า ร้อย
อืม
อ๋อโอเค แต่พรุ่งนี้เราต้องไปเข้าเวรอีกแล้วจ้า
ไว้แหล้ว ก็ยังบอกยายนีว่า
หลับกันแก
อย่าไปสนใจอย่าบ่ต้องไปเครียด
เค แกตื่นแล้วตื่นแล้ว
มันสิไปลงหม้องใดล่ะ
อะไรอ่ะไปอาบน้ำโอ๊ยฉันก็ตกใจหมดเออ
อือ มันเว้าไปนำจ้อยจ้อยพู้นล่ะ
ไปดีกว่า ไปแกไป
มันเว้าไปนำได้เบิดนั่นล่ะ
เฮ้ยแกฉันขอเปลี่ยนเสื้อได้ปะ ได้โอเค เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า โหแก7 โมงแล้วเด็กจะไปสายแล้วเนี่ยโอ้ยพวกเรานี่แหละจะไปสายโอ้ย เด็กก็ได้เนาะ เร็วสิเด็กน้ำฝน น้ำฝน น้ำฝนโอ้ยน้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
เออ
น้ำฝน น้ำฝน
<chuckles>
น้ำฝน
เออ
น้ำ ฝน
ย่านอนเลยลูก
ไปแล้วแกไปแล้ว แกก็เร็วๆสิโอ๊ยอะไรเนี่ย แก น้ำฝนฉันขอติดรถแกไปด้วยได้ปะ โอ๊ยแกก็ติดฉันอยู่เนี่ยไอ้แกจะเอาอะไรเนี่ย ฮะแกคุยกับใคร ฉันอะไรอะ โอ๊ยฉันบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย น้ำฝน น้ำฝนจอดรถสิจอดรถสิน้ำฝนน้ำฝนเฮ้ย โอ๊ย แกคุยกับใคร ก็ฉันก็คุยกับแกไงอ้าวไม่ใช่เหรอแกไม่ได้คุยกับฉันเหรอ โอ๊ยฉันบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย น้ำฝน น้ำฝนโอ๊ยหยุดได้แล้วหยุดเรียกฉัน โอ๊ยฉันไม่ได้เรียกแกนะแกเป็นอะไร น้ำฝน น้ำฝนหยุดรถสิหยุดเลยหยุดเลยตรงนี้เลย หยุดเลย เอ้าอีนั่นมาคุยกับใครอ่ะ เออนั่นสิ นี่น้ำฝนแกคุยกับใคร เอ้าก็ฉันก็คุยกับแกไง แกเป็นอะไรเนี่ย แต่ ฉันอยู่นี่นะ ฮะแล้ว นั่นล่ะ คือใคร อ้าย ฉันกลัวแล้วปล่อยฉันไปเหอะฉันกลัวแล้ว ฉันลืมบอกแกว่าที่นี่เคยมีคน เสียชีวิตมาก่อนบ้านหลังที่แกอยู่อ่ะเฮ้ย เขาจะมาทำอะไรฉันไหมอ่ะฉันกลัวแล้วอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ยแกทำไงดีอ่ะเราก็ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีให้สุดวิ่งหนีแรงเท่าที่เราจะมีไปแล้วแกโอ้ย แก ทำไมแกไม่ขี่รถล่ะฉันมีแค่สองคัน สองที่นั่งมันจะไปได้ไงล่ะอ้าย เราต้องวิ่งไปให้ถึงบ้านเราต้องวิ่งไปให้ถึงบ้าน เราจะได้ไม่โดนฆ่าเราจะได้ไม่โดนฆ่าเราจะได้ไม่โดนทำอะไร ไปแล้วแก เขาบอกห้ามอยู่ถึงมืดแกต้องกลับบ้านแกให้เร็วที่สุดนะ ฉันยังกลับไปเร็วที่สุดแล้ว <coughs> แกใจเย็นๆนะ เราต้องเปิดให้มันดูมันจะได้ไม่เข้ามาแกอย่าเปิด เฮ้ยเราทำไมเราต้องไป ช่องลับไหมอ่ะ แกต้องไปแอบในห้องน้ำ เชื่อฉันสิแกต้องไปแอบในห้องน้ำ ฉันกลัวแก แกมันเข้ามาแล้วทำไงดี เราต้องอยู่เงียบๆไว้ เฮ้ย มันน่าจะตามตัวดูเข้ามา งั้นจะแอบตรงนี้ ไม่ได้นะแก แกห้ามหนีไปสิ แกห้ามหนี ไม่งั้นมันจะเห็น แกมาแอบตรงนี้กับฉันสิ คิดว่าแกจะหนีฉันไปได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้าไม่อยากให้ผีน้ำฝนตามไปหลอกถึงบ้าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ แล้วก็กดแชร์ ฮะ ฮะ